นี่ครับพี่น้อง การทำงานนะครับ ไปเบิ่งรถพี่น้อง เสียกผูกดากต่อลากเอาเลยพุ่นเนาะ โอ้โพดแล้วโพดแล้ว อิหยังนี่อิหยังนี่เฮ็ดหยังนี่ ฮะ เจ้าเฮ็ดหยังนี่
ขาดเนาะ
คาดตินี่ เสียกมัดใส่เอวลากเลยน่ะ เอาสั้นเลยติ โอ้ยส่งกับขี้บาทเนี่ย แจ๋ว <laughs> มันฮ้อนพี่น้องมันฮ้อน พริกแพงเอา <laughs> เป็นได นี่พี่น้องการทำงาน พริกในแตงโมครับ เพิ่นฮ้อนหลายเอาเสียกมัดแอวเลยพุ่น เสียกมัดแอวลากย่างเลย โอ้ย หัวหน้าใหญ่ครับ บ่าวอุบลมาเอง ลากพริกในแตงโมครับ ตากเมล็ดแตงโม นี่ครับ เดินบักใหญ่เลยครับ แดดก็ฮ้อนฮ้อน